สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี ก็ได้มีโอกาสนั่งดูการไต่สวนในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมา สอง วันติดต่อกันนะครับ สิ่งที่ผมแปลกใจที่สุดนะครับ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็มีความคิดที่เอ็นเอียงไปในลักษณะที่ต้องการให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วอันนี้ต้องยอมรับ นะครับ แต่นั่งดู สอง วันที่ผ่านมาไปไปมาๆเนี่ยทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นกลายมาเป็นกรรมการ กรรมการในการทะเลาะกันระหว่างฝ่ายที่ถูกกล่าวหากับฝ่ายที่กล่าวหา และดูเหมือนว่าบทบาทของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหลักๆในศาลเนี่ยในช่วงสองวันที่ผ่านมาก็คือพยายามที่จะเบรก ฝ่ายที่กล่าวหาให้อยู่ในประเด็นนะมันออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ มันออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆไปไปมาๆเนี่ยองค์คณะของท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์เนี่ย บทบาทหลักก็คือเป็นกรรมการคอยเบรกให้ฝ่ายที่กล่าวหานั้นไม่กล่าวหาไปในแบบที่ออกนอกลู่นอกทาง เพราะฉะนั้นอันนี้ผมถือว่าต้องชื่นชมการทำงานของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในช่วงที่มีการไต่สวนมาสองวัน วิเคราะห์อย่างเป็นกลางนะฮะพูดตามตรงนะเอาเฉพาะเนื้อหาที่ได้เห็นกันในช่วงสองวันนี้เนี่ยสมมุติว่าผมไม่ได้รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในรอบนี้เนี่ย ฝ่ายที่กล่าวหา ดูเหมือนว่ากล่าวหาเสร็จแล้วออกมาแบบลอยๆมาฮะไม่ไม่ได้ว่าพยานของฝ่ายที่ถูกกล่าวหานั้น พูดในทุกสิ่งทุกอย่างที่ perfect แล้วก็ defend ใน thesis ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในแบบที่ครบถ้วน แต่ว่ามันออกมาแล้วดูเหมือนว่าพลเอกสมเจตบุญถนอมเป็นคนที่ รุนแรงในอารมณ์ของตนเอง ฟังคุณวิรัตกัลยาสิริของปชปพูดดูดีดูเนี้ยบแต่ว่าเนื้อหานั้นไม่มีหลักการ นะฮะ ฟังไปฟังมาพูดง่ายการกล่าวหานั้นฟังไม่ขึ้นนี่นอกเหนือไปจากประเด็นที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีความชอบธรรมที่จะตัดสินในคดีนี้หรือไม่ด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้น ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปไต่สวนเสร็จ คำวินิจฉัยออกมาเป็นอย่างไรเนี่ย let it be แต่ว่าในสื่อมวลชนและในสังคมตอนนี้ดูมาสองวัน ผมเชื่อว่าไม่มีใคร ที่จะนั่งสรุปได้เลยว่าฝ่ายกล่าวหานั้น พูดจาออกมาแล้วมีน้ำหนัก นะฮะเอาแบบเป็นกลางนั่งดูแฟร์ๆสองวันที่ผ่านมา คราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการกลับคำพูดและนี่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นใหญ่กว่าสำหรับสังคมไทย คือสังคมไทยกลายเป็นว่าปล่อยให้คนนั้นกลับคำพูดได้ กลับคำพูดทั้งๆที่มันมีหลักฐานยืนยันว่าในอดีตคุณเคยพูดไว้ว่าอย่างไร ประเด็นใหญ่ในวันนี้ก็คือว่าเราจะยอมให้สังคมไทยเป็นสังคมของคนที่กลับคำพูดเนี่ยไร้หลักการทำไม่ได้ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยพูดไว้ในช่วงที่พยายามที่จะบอกให้เรารับรัฐธรรมนูญที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ว่ารับรับไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ผมจะลงชื่อแก้ ด้วย คุณอภิสิทธิ์นะฮะไม่เป็นไรคุณอภิสิทธิ์ เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนักการเมืองถ้าจะกลับคำพูดมันก็กลับได้ เพราะว่า expectation หรือการคาดหวังสำหรับนักการเมืองมันก็อาจจะต่ำ ถ้าเทียบกับผู้พิพากษาระดับประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้า ปีนี้นะฮะ คุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์พูดไว้ในปีนี้กับกรุงเทพธุรกิจ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้า เขายังไม่ได้เขียนเลย แล้วเราไปรู้ได้ยังไงว่าจะแก้เพื่อคนนั้นคนนี้ควรดูเขาก่อน แล้วตอนนี้ก็กำลังเริ่มตั้งสสรใหม่ เรายังไม่รู้เลยว่าใครจะเข้ามาเป็นสสร ยังไม่เห็นตัวบุคคลเลยแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใคร มันอาจไม่ใช่ก็ได้ จะปล่อยให้สังคมนั้นยอมรับกับการกลับคำพูดโดยบุคคลธรรมดาปุถุชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยผมอาจจะพอยอมรับได้ แต่ว่าถ้าเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นระดับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นแล้วในอดีตเคยพูดไว้อย่างหนึ่ง ถึงเวลาคุณกำลังจะวินิจฉัยคดีที่มีผลผูกมัดรัฐสภาและมีผลต่อชะตาของประเทศชาติในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วคุณมากลับหลักการของสิ่งที่คุณได้เคยพูดไว้ อันนี้รับไม่ได้นะฮะลองฟังคลิปนี้จาก สิบแปด สิงหาคมอันนี้นอกเหนือจาก สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้า เมื่อกี้นี้นะฮะ สิบแปด สิงหาคม สองห้าห้าสี่ เป็นรายงานข่าวของ Voice News ในวันนั้น ลองฟังดูฮะ
นายวสันต์ก็ยังแสดงความเห็นต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยว่าหากรัฐบาลต้องการแก้ไขก็ควรแต่งตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญชุดที่สามหรือสสรมายกร่างใหม่ทั้งหมดแล้วก็นำข้อดีของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาปรับใช้แทนการสวมทับเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวยังมีปัญหาในเรื่องของระบบศาลยุติธรรมอยู่
เขียนใหม่ต้องดีกว่า
ต้องต้องเขียนใหม่เลย
เขียนใหม่นะดีดีกว่าถ้าจะถ้าจะยกร่างใหม่ก็เอา
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าไอ้ยกมาสวมเลยเนี่ยต้องรู้ว่าปีสี่ศูนย์ในเจ้าปัญหาเยอะ
แสดงอาจารย์มองว่าถ้าเขา มีการตั้งสสรสามขึ้นมาเนี่ยอาจารย์เห็นว่าน่าจะเป็นทางที่ดีมากกว่าที่สุดเลย
จะแก้ตรงนั้นดีที่สุดแต่มันต้องตั้งอยู่แล้วแหละเพราะว่าสองเก้าหนึ่งมันต้องแก้สองเก้าหนึ่งก่อนว่า ถ้าก่อน
คือเอาสองอันมารวมกัน
เราจะเอาข้อดีมารวมกันก็ได้
อืม
แต่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ย เป็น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 มีแต่ของดีทั้งนั้นไม่ใช่
เขียนใหม่ก็ดี ยกร่างใหม่ก็เอา ไม่ใช่เอาคนเดียวนะฮะเอาเอาเอานะฮะเมื่อกี้ท่านประธานวสันต์ได้พูดไว้ เขียนใหม่ก็ดี ยกร่างใหม่ก็เอาเอาเอา คราวนี้ ยกประเด็นเรื่องของการถกเถียงในในในศาลในวันนี้ ซึ่งฝ่ายผู้ถูกร้องนั้นชนะ ผมนั่งดูมาสองวันดูตลอดตั้งแต่แรกจนจบเมื่อกี้ก็เพิ่งนั่งดูคุณภราดร ปริศนานันทกุลซึ่งเป็นดาวการเมืองคนใหม่ไปแล้ว เอาเรื่องนั้นออกไปเอาแค่คำพูดของคุณวสันต์มันผูกมัดให้คุณวสันต์วินิจฉัย ว่าแก้ในแบบที่ยกร่างนั้นทำได้ ถ้าคุณวสันต์วินิจฉัยออกมาตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเองเคยพูดก็แสดงว่าคุณวสันต์นั้นไม่มีหลักการ แล้วประเทศไทยมาถึงจุดที่ประธานศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหลักการเนี่ย ผมรับไม่ได้เพราะว่าศาลศักดิ์สิทธิ์ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมานั่ง ฟังในช่วงสองวันนี้ดูศักดิ์สิทธิ์ไหมดูศักดิ์สิทธิ์ มันก็ควรจะศักดิ์สิทธิ์ตามภาพลักษณ์ที่เป็นอยู่ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ มาดูปกของนิตยสารการเมืองสุดสัปดาห์กันนะครับเริ่มกันที่ Nation Weekend นะครับ Nation Weekend ก็ วันนี้หลีกไปเป็นประเด็น ของพระเจสันนะฮะแต่ว่าที่จะให้ดูคือข้างในเพราะว่าเรื่องของ เจสันยังนะฮะ เพลงตอนเด็กๆผมเคยตอนนั้นฟัง เพลงชื่อลืม ลืมสัญญาหรือเคยสัญญาอะไรสักอย่างเลยนะฮะแล้วเข้าไปข้างในดีกว่า นะมีปกอ่ะ ไผเป็นไผนะฮะเรื่องของ กองทัพปลดแอก คือจริงๆผมผมยอมรับว่ามาถึงหน้าศาลรัฐธรรมนูญได้เนี่ยต้องให้เขาอยู่ในข่าวนิดนึงเพราะหลายคนก็ผ่านมาผ่านอะไรมามากมายในชีวิตแต่ว่านี่เป็นประเทศเดียวในโลกที่ พรรคคอมมิวนิสต์หรืออดีตพรรคคอมมิวนิสต์นั้น รักษาหลักการในการที่จะปลดแอกประชาชนจากสิทธิในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเลือกที่จะ อยู่กับ ศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง ดูเหมือนว่าเป็นเครือข่ายของ สิ่งที่เรียกว่า อมตยาธิปไตย ถ้าจะมีพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศไหนที่ไปได้ไกลขนาดนี้เนี่ยนะฮะ ก็คงจะมีพรรคคอมมิวนิสต์ของไทย เอาแค่นั้นแล้วกันนะฮะ ลองไปดูหน้าถัดไปนะครับผมไม่แน่ใจว่า เมื่อเช้าผมสแกนอะไรไว้บ้างอ่ามีอาจารย์พันศักดิ์ The Return นะฮะเดี๋ยวในช่วงหน้าจะพูดถึงอาจารย์พันศักดิ์และดูแทร็ก เป็นผลงานจากยุคของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณไปดูมติชนกันดีกว่านะครับสุดสัปดาห์มติชนนะครับเป็นประเด็นไหนอำนาจรัฐอำนาจศาลอำนาจรัฐธรรมนูญนั่นคือมือของประชาชนที่เอาผ้า ผ้าเช็ด เช็ดบัลลังก์ประชาชนนั้นกำลังทำความสะอาดบัลลังก์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งในรอบนี้ยังไงยังไง ก็มีมลทิน สยามรัฐ ขุนเคลื่อนสะเทือนเบี้ย ดูโลกวันนี้วันศุกร์ดีกว่าเพราะว่าเขาอุตส่าห์ Voice ที วี ขึ้นหน้าปกนะฮะ คือมีตุลาการรัฐประหารแต่ว่าในขณะเดียวกันมีทีวีปฏิวัติอ่า Voice ที วี อยู่ใน iPhone มีแอปพร้อมนะฮะไม่รู้จะถึงขั้นนั้นหรือเปล่าคงจะไม่ใช่นะฮะ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดถึงอาจารย์พันศักดิ์นะฮะว่าได้ได้เคยทำอะไรไว้บ้างในช่วงที่เป็นประธานที่ปรึกษาของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณฮะ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่